สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ตอนนี้เฮามาฮอดหน้างานแล้วค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ตลาดเมืองทองเจริญศรีจังหวัดอุดร บรรยากาศหน้างานก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งมื้อนี้สถานที่กว้างขวางบ่ไงเป็นนั่นพื้นปูนพื้นคอนกรีตเนาะค่ะบ่จืดบ่แฉะมื้อนี้เฮาหม้องจอดรถก็เยอะแยะนะคะมื้อนี้หมอลำอยู่แบบบ่แออัดมีพื้นที่ หลังเวทีก็กว้างขวางนะคะพี่น้อง ตอนนี้เวทีก็กำลังติดตั้งกันอยู่
เกมาช่วยสิเกไม่ได้เงินอ่ะ
น้องๆแดนเซอร์กำลังจัดยกกล่อง เดี๋ยวเราไปย่างเบิ่งนี่หลังเวที ตอนนี้บ่ทันได้มีอิหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าศิลปินผู้ใดมาแล้วแหน่ เราไปดูก่อน อุ๊ยร้านข้าวมื้อนี้มีหม้องนั่งติพี่น้องย่างบ่ไกลออกหลังร้านมาหน่อยเดียวเจอร้านข้าวเลย เห็นใครแวบๆหรือเปล่า เห็นใครแวบๆหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป่ะเราเห็นศิลปินผู้หนึ่งอยู่ข้างร้านข้าว <laughs> ไปพี่น้อง ถามไถ่เบิ่ง สวัสดีค่ะ น้องแก้มนี่เองเฮาอั่นย่างมาเฮาว่าแต่ลูกค้านั่งท่ากินข้าวแหนมเบิ่งดีๆเอ้าศิลปินเฮาตัวนี้ซั้นดอกกำลังแต่งหน้าคือลงหน้าไวแท้มันสิบ่หยือบ่
ยื้อค่ะ
เอ้า
ป้าปอบอกว่าให้เต้ยมื้อนี้ให้เต้ยขึ้นค่ะ เต้ยเอิ้นแขกติค่ะแม่นบ่
ขึ้นเช็กซาวด์ติเต้ยเอิ้นแขกแบบใดอุ๊ยมื้อนี้สคริปต์เป็นแนวใด
บ่ค่ะ หนูก็บ่รู้คือกันเห็นในกลุ่มอะค่ะ
เพราะมื้อนี้พี่เขาให้รองพื้นไว้รอเพราะว่าทั้งพี่เขาให้แต่งหน้าก่อนเจ้าของแล้วก็มาแต่งของน้องก็เลยให้น้องก่อน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็เลยให้ฟ้าวลงไว้เพราะว่าอั่น
ค่ะ
พี่ผู้ใดแต่งค่ะมื้อนี้
พี่เหมียวค่ะคือเก่า
พี่เหมียวเหมือนเดิมเพราะพี่เหมียวเขาจะขึ้นโชว์คือกันก็เลยให้ลงไว้ก่อนยื้อก็ต้องยื้อล่ะเนาะแม่นบ่
ยังซับเอาละค่ะ
บ่เป็นหยังเขาเก็บงานได้
<laughs>
ไปนอนไสมามื้อนี้พากันไปพักไส
เมื่อคืน เมื่อคืนนี่เอ้ยมื้อนี้แม่นบ่คะมื้อนี้กลับไปนอนบ้าน
เมื่อคืนนี้ตีรถกลับไปนอนบ้านค่ะตีรถกลับจาก
ชัยภูมิ
ไปนอนชัยภูมิ
เมื่อคืนนี้งานเราอยู่ชัยภูมิเนาะแม่แม่นบ่ไปนอนบ้านก่อนแล้วจั่งค่อยมานี่
ค่ะ แม่นค่ะตีรถกลับประมาณ 60 กิโลตีจากงานไปบ้าน
อ๋อเออๆ 60 กิโลมานี่อีกประมาณ 3ชั่วโมงกว่า
แม่นค่ะ
โอ้โฮสุดยอดเลย นอนอิ่มบ่แม่เดินทาง
ก็อิ่มอยู่ค่ะ
ได้นอนอยู่เนาะนี่เด้ผู้นี้เด้คือเป็นจั่งใด
ค่ะ
แซ่บกว่าหมู่ค่ะนอนแซ่บกว่า
แม่แซ่บกว่าหมู่ ผู้ขับพู้นล่ะเนาะ
ค่ะ
ยากผู้ขับพู้นล่ะบ่ได้นอน เรานอนนำรถเนาะ อันนี้ติรถเราอะ เรามาจั่งซี้ติรถเราอะ
ค่ะ
อันนี้คุณพ่อตินี่
จ้า
คุณพ่อสวัสดีกล้องหน่อยค่ะ สวัสดี เออพ่อๆแม่ๆ FC นี่ล่ะเด้อคุณพ่อน้องแก้ม ไปไสไผก็รู้ตัวนี้ติดสติกเกอร์ไว้หลังรถอย่างดีพู้นน่ะ คันนี้ล่ะเด้อพี่น้องผู้ใดสิเอามาลัยเอาของแนวกินแนวอยู่ไปให้เห็นอยู่ปั๊มปตท.ไสก็ยัดใส่รถโลดนี่
มีป้ายติดอยู่ข้างหลังอยู่
<laughs> เออ นี่ล่ะพี่น้อง ป้ายทะเบียนก็ต้องเซ็นเซอร์บ่ได้เบิ่งเอาเด้องวดนี้ล่ะ <laughs> โอ
กินข้าวหรือ้ยังคะ
ย นี่ค่ะกำลังมาสั่งข้าวว่าสิมากินข้าวเห็นน้องนี่ล่ะมาถ่ายน้องก่อน ขึ้น check sound บ่มื้อนี้
บ่แน่ใจคือกันค่ะ
ได้เต้ยเอิ้นคนว่าติ
แม่นค่ะ
เต้ยแบบใดเดี๋ยวสิไปท่าถ่ายคลิป
หนูก็บ่รู้คือกันเห็นครูปอบอก
ไปถ่าย
2 ทุ่มพะนะ
ติ
แม่นค่ะ
ปกติงานเราเปิดงานนั่น 3 ทุ่มเด้อค่ะพี่น้องมีเต้ยเอิ้นคนพร้อม บ่แม่นอั่น check sound ล่ะหวาให้ขึ้นไปร้องเอิ้นคนถ้า
มื้อนี้เขา
เอางี้เราท่าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องว่าเต้ยเอิ้นคนคืออิหยังเออเราสิได้รู้ว่าเต้ยเอิ้นคนเป็นจั่งใดเอาน้องแก้มไปเต้ยขึ้นกับผู้ใดแหน่
เจอคน น่าจะขึ้นลำเพลินโชว์ทั้งเบิดเลยมั้งคะวันที่ 5
จริงไหม ถ้างั้นก็เป็นโชว์ที่แบบว่าสวยงามน่ะสิ เขามีลำเพลินโชว์เอิ้น 2 ทุ่มขึ้นเต้ยเอิ้นคนพะนะ แปลกใหม่อีกแล้ว
ห่วย
แปลกใหม่อีกแล้ว
สคริปต์ใหม่อีกแล้ว
พี่น้องสิได้เบิ่งบัดนี้ก็เลยว่าน้องบ่ย้านเหยอะติซั้นดอกคือแต่งไวซั้นดอก
โอ้
เพิ่นว่าเหยอะ
โอ้แต่งหน้าเองทุกวันเลยเหรอ
ไม่ลงรองพื้นรอ
ไม่ค่ะลงรองพื้นซื่อๆค่ะ
โอ้
รองพื้นตัวเดียวกันกับเมื่อวานบ่เนี่ยอันนี้
แม่นค่ะ
สีได้บ่ให้พี่เบิ่งให้เบิ่งได้บ่
เบอร์อะไร
พี่ลองอั่นแนะนำเบิ่ง
เบอร์ 2ค่ะ
ได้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 
เออ เพราะว่าอั่นห่าลางเที่ยถูกไฟถูกหยังต้องแนะนำน้องจักหน่อยหนึ่ง
ขึ้นไปหน้าร้อยค่ะ
โอ้ย
<laughs>
ลงคอนำตัว
มันบ่ลอยเดะหนู อั่นมันคือมันต้องแต่งอั่นเข้มแหมเวลาถูกไฟมันจั่งบ่จืดแหม อยู่หลังร้านห่าลางเที่ยเราเห็นป๊าดคือเข้มแต่ขึ้นไฟมันพอดีเดะเวลาเราถ่าย เออก็เลยสิว่าอั่นแต่งเข้มเข้มเด้อซั้นดอก ใส่เบิ่งได้ก่อนหยังไปเอิ้นคนร้องให้ฟังจักหน่อยได้บ่
ก่อน หนูยังบ่รู้เลยค่ะว่าแม่นค่ะ
เพิ่นบ่ทันให้สคริปต์บ่
โอ้เพิ่นสิจัดสคริปต์ให้ก่อน
โอ้บ่ทันได้ให้สคริปต์รอสคริปต์เนาะ
ตรงไหน
อืม
เออ เอามีพัดลมอยู่สบายอยู่มื้อนี้นั่ง
อย่าว่านั่งนี่บ่มื้อแลง
พื้น พื้น
บอกค่ะ
บ่ค่ะ ไอพี่บิวตี้ขนของไปแล้ว
อยู่ข้างเวทีเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ได้อั่นได้เต้นข้างเวทีติค่ะ
แม่นค่ะ
พื้นปูนนี่คือจั่งสิเย็นเดะบ่เย็นเดะพี่น้องร้อน มันไอร้อน
นี่
โอ้
เจ้า
บัด
เจ้าคือกันเลย
เออบัดไปจับ <laughs> ดากบ่ร้อนรึจั่งใดรึใช้มือจับดากร้อนอยู่เดะคันว่านั่งเนาะพี่น้องเออ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วติค่ะทั้งสอง
หนูกินแล้วค่ะ แม่ยังแม่
ของแม่คงจะอีกรอบ
แม่ไฟดับ
พอแล้วถิ่มปัก
เดี๋ยวๆแอบเห็นเสื้อแม่นเสื้อบ้านฮักบ่ไม
โอ้
่
ยเสือเพื่อน
สุดยอดเลยมีเสื้อแล้วบ่ธรรมดา
ของพ่อด้วยนะ
คือตาฮักแท้
พ่อเขาจะปักให้นะ
หนูเหมือนอันนี้ปะ
เหมือนอะไรอะลูก
อะไรนะพระอาทิตย์ที่
<laughs> เดี๋ยวๆ
พ่อต้องดึงปลั๊กลง
พระอาทิตย์อิหยังอัน
แม่นตัวอ่ะตัดแต่อันหัวน้องมาแม่
พระอาทิตย์อันใน
เออเนี่ยเงื้อ
เห็นเออเฮเลทับบี้แม่เออ
การ์ตูนติ เออ <laughs> ว้าย
โอ้ย อยากหัวแท้
หนูเหมือนเทเลทับบี้พะนะเบิ่งอุ้ยเสื้อตาฮัก
น่ารัก พระอาทิตย์ พระอาทิตย์แล้วเบื้องหน้าผากหนูนะ
นั่นขายแต่ของเดี๋ยวคนอื่นมาขายแต่ของขายเอง
<laughs> เออแกล้งเอง
ขายตัวเองดีที่สุดว่าฉัน
มื้อนี้เราสิได้พาดปกว่าหนูเป็นพระอาทิตย์เทเลทับบี้ค่ะสิมาตามเบิ่งพี่น้องพระอาทิตย์เทเลทับบี้เป็นจั่งใด
พระอาทิตย์ เออ หนูออกมาจากการ์ตูนมาทำตามความฝัน
<laughs>
โอ้ย
เออต้องยอมรับว่าอั่นแอดมินก็บ่ค่อยได้ไปทำการบ้านเดะบ่ค่อยได้รู้อั่นเบื้องหลังเพิ่นเดะเพิ่นไปร้องเพลงอั่นเปิดหมวกอยู่ตลาด
ว่าอีกหัวอีก นี่ โอ้ย
เออตลอดเลย
โอ้ยก่อนสิมาอยู่นี่บอก
แม่นค่ะ
เขาทำมาตั้งแต่อายุเท่าไรนะเมื่อวานไม่ได้ขยายความสัมภาษณ์ไปแล้วนะ
เริ่มเปิดหมวกตอนป.5 ค่ะ
อืม
จะเริ่มร้องเพลงตอนป.3
จนถึงปัจจุบัน เออ
นั่นค่ะ
ขยันมากเก่งมากแม่เป็นจั่งใดภูมิใจบ่ลูกสาวหาเงินเก่ง
ภูมิใจค่ะก็แม่นแต่เธอนี่แหละค่ะเป็นผู้หา
แม่เสาหลักครอบครัวติ
ให้ ช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ทุกอย่าง
สุดยอด
ทั้งส่งพี่สาวแล้วก็ส่งพี่ชายเรียนหนังสือ
ป๊าดขนคิงลุก
ตั้งแต่
เจ้า
อีหลีอีหลี
เปิดหมวกมาตั้งแต่ป.5 ส่งพี่ชายเรียน ส่งพี่สาวเรียน ทุกวันนี้ก็ยังส่งพี่ชายเรียนอยู่
โอ้ยขนลุก
โอ้ยคนลูกแท้
แล้วก็ดูแลแม่ ดูแลแม่น้ำเพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
จะอยู่บ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
แม่จะเป็นคน้ดูแลอยู่บ้านคือทำกับข้าว
ค่ะ เป็นน้องหล้าบ่นี่
หล่าสุดเลยค่ะ
ล่าสุดแต่ว่าได้เลี้ยงทุกคนน่ะ
ค่ะ ค่ะดูแลทุกคน
ปกติลูกหลานนี่สิมั่งมีเดะทุกคนต้องให้เนาะอันนี้แบบสุดยอดเลย
ค่ะ ร้องเพลงนี่บ่เป็นจักคนหรอกค่ะมีแต่
เออ
คนนี้ผู้พี่สายน่ะดีดกีตาร์ได้ แต่บ่เก่งแต่ใจชอบ
ค่ะ อืมสุดยอดเลย
ก็ดูแลทั้งค่าไฟค่าน้ำ
ส่งพี่
ค่า
อันนี้
เรียน
ทุกอย่าง
น้อง
น้องแก้มค่ะ
แก้มอ๋อ น้องแก้มมีคนเม้นต์มาหา ป๋าเยอะอยู่
นี่ช่องธนาดลเด้อพี่น้องไปตามเบิ่งเด้อนี่มาถ่ายคือกัน
ว่าเสียงดี เสียงดีเสียงดี
ช่องธนาดลคนขับรถเด้อค่ะพี่น้อง
เห็น FC บอกว่าน้องแก้มเสียงดี
เนียนแก้มเสียงดีแฮง
แก้ว เสียวแจ้ง
อู้
แก้ว
แก้วเสียง
<laughs> เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออ กูจะไปเอาไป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  แก้ว
<laughs> แก้ว
แก้วเสียง
เสียง
เสียง
ดีแก้วเสียงดี
แมนแก้วเสียงดี เห็นว่าคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าแก้วเสียงดี
เออโอ้โฮ
สรุปเขาบ่ได้มาสัมผัสดอกเขามาเล่นตลก
สม
<laughs>
ฮะ
เขาบ่ได้มาสัมผัสดอกค่ะเขามาเล่นตลกอีหลี
ตลกว่ะ
ตามเพิ่นเบิ่งเพิ่นนี่ไปใส่ไปโดนแล้วเออ
มื้อนี้เดี๋ยวจะให้เขียนคิวดำดง
อา
คิดแล้วเนาะ
มาวันที่26ดำดงมาซ้อมท่าเด้
26 26
ได้เลยค่ะ
<laughs>
อันนี้บ่ได้เรียนหนังสือบ่
บอกค่ะ
จบม.3แล้ว
จบม.แล้ว
แต่ได้วุฒิม .3 อยู่
ม .3 แล้ว อยู่ไสก็อยู่ชัยภูมิ
แม่นค่ะ
ชัยภูมิบ้านอยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
บ้านเดียวกัน
บ้านแก
อยู่คนละฟากอะของพ่อนนของ
เพราะว่าคนชัยภูมิเนี่ยตาดีเด้อเขาว่า
เอ้
แม่นบอกคนชัยภูมิหน้าตาดีดีบ่ค่ะ
เมียน
เดี๋ยวบอก
<laughs>
อยู่ไส
เอ้ย
โอ้เห็นเขาว่า
พ่อบ่แม่นคนชัยภูมิแม่นบ่ค่ะโอ้บ่แม่นว่าซั่น
เออมื้อนี้
นี่น้องแก้มนะครับพี่น้อง
มีแต่แนวให้หัว เอาพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวเราฝากต่อช่องธนดลเนาะค่ะเพราะฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน
เอาตรงนี้โดนไปแล้วนี่
ฮะ ต้องไปไว้แล้วหนู
เอาช่องนี้ครับช่วงนี้เราไปซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
<laughs> คือส่ำนี้ไว้
มาปิดคลิปคือกันบัดนี้
มีคลิปนี้แต่เอา
เอาสวัสดีครับพี่น้องส่งผลงานนี้เยอะเอาฝากผลงานเลยลูกอ่ะ
เออเอาฝากก่อนปิดคลิป
ฝาก ช่อง Facebook ค่ะ แก้มปนัดดาค่ะ แฟนเพจแก้มปนัดดาแฟนเพจค่ะ แล้วก็ TikTok
TikTok
ปนัดดา_525 ค่ะ
ฮะ
อืม
2525
525ค่ะ
หา
อ๋อ 525
งวดนี้ติ
อันนี้ 2525งงงคือไก่ตาแตกอยู่
โอ้
อ่ะ
ได้
แน
พี่น้องคลิปนี้ครับตรงนี้ครับ
่เอา มันสิบิน
ค่ะสวัสดี
เอา
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง
ับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ในแล้วคลิป